พี่เคสอยู่ในแวดวงของการลงทุนมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะเกิน สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่อยู่ในแวดวงเนี่ยมีเรื่องอะไรสนุกๆมาแชร์ให้พวกเราฟังบ้างครับ
มันจะสนุกไหมหรือแบบในมุมเราอาจจะสนุกเนาะแต่ว่าในมุมของนักลงทุนน่ะอาจจะแบบไม่สนุกแต่พอมาคุยกันแล้วมันก็เหมือนเหมือนแบบเออเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออมักจะมีคำว่าแบบรู้งี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็คือในช่วงที่มันเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยโดยที่เรามีประสบการณ์การลงทุนมาเราก็จะมักแนะนำให้นักลงทุนซื้อตอนเนี้ยเป็นเวลาช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ควรจะซื้อกองทุนหรือซื้อหุ้นตัวนี้แต่โดยภาวะโดยรวมอะไม่ว่าเขาจะหันไปถามใครเขาก็บอกว่าใครก็จะไปลงทุนตอนนี้ล่ะถ้าเกิดมันลงไปกว่านี้ล่ะเงินก็ติดสิอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> รู้งี้อ่า ดอยดอยนะ
เออแต่เพราะว่าตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเราเนาะแต่พอในเมื่อเวลามันผ่านไปอะค่ะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะเขาก็จะบอกเออใช่เนาะพี่รู้งี้ผมตอนนั้นผมซื้อผมเชื่อพี่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังลงทุนในบางส่วนนะแต่ก็ยังแบบยั้งยั้งมือไว้ไง
อ่า อ่า
เราบอกว่าช่วงเนี้ยจัดไปเลยแบบนี้แบบนี้ตาม step ที่เราแนะนำให้เขาอะเออ
ปกติมีวิกฤตแต่ละทีเนี่ยมันจะมีโอกาสในนั้นเสมอถูกไหมครับผม
ใช่ทุกวิกฤตมีโอกาสค่ะถ้าเรามองเห็นแล้วก็จัดการมันเป็นบริหารเงินได้
มีคนที่พี่เคสให้คำแนะนำแล้วแบบว่าเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสจนปังๆมาแล้วเยอะไหมครับ
มีไม่กี่คนหรอกบอกได้เลยเพราะคนส่วนใหญ่ก็มักจะกลัว
กลัวเออ
เอ่อแต่คำที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าจงกล้าในวันที่คนอื่นกลัวแล้วกลัวในวันที่คนอื่นกล้า
จงกล้าในวันที่คนอื่นกลัว นี่แหละครับหมดตัวมากันเยอะแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> คนเราอ่ะเวลาลงทุนน่ะไม่กล้าซื้อแต่พอซื้อแล้วไม่กล้าขายอีกเงี้ยขายเสร็จก็กลัวเหมือนแบบจะขายหมูแบบขายแล้วมันจะขึ้นไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างยุคที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาเพิ่งเป็นประเด็นกระแสกันมาแล้วอย่างคริปโตเนี่ยพี่เคสเข้าไปทันไหม
อืม ทันค่ะแล้วก็อยู่จนมันแบบไปได้รอ
ดอยแล้วดอยอีก
ดอยแล้วดอยอีกแล้วตอนเนี้ยลงไปจนแบบแทบจะไม่อยากเปิดไปดูเลยอะตอนเนี้ยพอได้ยินข่าวว่ามันแบบเอ้ยมันกลับมาแล้วนะก็เข้าไปดูโอ้ยบวกตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเออแต่พี่เคสก็เป็นเหมือนกันด้วยความที่คริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีอะไรอ้างอิงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออมันจะแบบมีอะไรที่มันสามารถจะแบบ
อ่า อ่า
predict ในอนาคตได้อะค่ะก็การเงินแค่ส่วนน้อยที่เราสามารถยอมเสียได้เนี่ยค่ะเอาไปลงทุนกับมันถึงแม้จะเสียไปเราไม่ได้เสียไม่ได้เดือดร้อนอะไรเงี้ย